มาจากต่อกันเลยไหม
สัพพีติโยสนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง มาจากไหน
มาจากไหนกันล่ะ
มาจากกรุงเทพค่ะพระโขนง
มาเที่ยวเหรอ
มาพักข้างใน
ค่ะ มาจากเคียงวาริน
รีสอร์ทไหน
เคียงวาริน
เที่ยวไหน
แล้วก็คิดว่าอยากใส่บาตรไหว้พระที่ไปนอนอยุธยามาคืนนึงก็ไหว้หลายวัดแล้วล่ะ
สาธุสาธุ
แต่ก็อยากถวายอาหารบ้าง
เดินทางปลอดภัย
น้ำอะไรวะ
เดินทางปลอด
ที่นี่แถวนี้ไม่มีบ้านคนไงเนาะ
มันก็มีแต่มันห่างๆไปต้องไปทางนู้น
ห่างไปแล้วไปบิณฑบาตยังไงกันคะ
หาเปล่า เย็นก่อนทำอาหารก่อน
ต้องขึ้นเขาต้องไปทางนู้น
ก็ใส่ไป
เดินไกลเลยสิ
สี่สาย แบ่งกันไปสี่สาย
ไกลเหมือนกันเลยขากลับบางทีโยมเขามีรถมาส่ง
แล้วทั้งวัดมีกี่รูปกันเนี่ย
เก้าลูก
เจ้าลูก
เก้ารูปพอดีเลยนะ <laughs> เหมาะเลย
อ๋อเก้าลูกรู้นี้เอามาสักเก้าชุดเนาะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวสั่งข้าวมาเป็นกล่องๆเวลาไหว้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ก็ไปฉันร่วมกันแหละ
ฉันได้ไม่เป็นไร
อ๋อค่ะ
เดินทางกลับวันไหนล่ะ
แต่วันนี้ค่ะ
วันนี้ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกน้องเยอะอะ
เนี่ย เกือบ30ตัวนะ
เรามาถึงวัดถ้ำพระโพธิสัตว์ มีถ้ำที่เดินขึ้นไปน้ำตกได้นะ แต่ยังหาไม่เจอว่าตรงไหน วัดนี้ก็สวยงามมาก ยืนจากตรงนี้มองขึ้นไปเห็นภูเขาสูงมาก เป็นหินทั้งนั้นเลย ขนาดยอดเขาเป็นหินยังมีต้นไม้ขึ้นแซมเต็มไปหมด สระบุรีนี่เขาเยอะนะ ลมเย็นมากเลย แต่ไม่หนาวแล้วนะ เพราะแดดออกแล้ว เดี๋ยวพาไปชมต้นไทรนะคะ ต้นใหญ่มาก คือรากไทรลงมาก็จะปัก เป็นต้น นี่ไง รากไทรลงมาก็ขึ้นเป็นต้น เลยเป็นต้นไทรที่ใหญ่มากๆ มองข้างล่างเห็นไหมคะรากไทร มาขึ้นเป็นลำต้นหมดเลย กำลังขึ้นบันไดบนถ้ำ ไปดู ถ้ำโพธิสัตว์ข้างบน อยู่ไหนกันสองคนเดินมา เดินละลายไขมันมา เดินปฏิบัติธรรม วิเวก นี่เรากำลังจะขึ้นเขานะคะ เขาที่ วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ ดูบันไดขึ้นไปนู่นเลยนะ
ขึ้นง่ายกว่าเยอะเลย
ป่าจริงๆวิเวกจริง มาถึงบนยอดนี้แล้ว ถ้ำพระโพธิสัตว์ ในถ้ำมีไฟ น่าจะเป็นไฟอัตโนมัติ เขาให้ถอดรองเท้าด้วยนะ อุ้ยขั้นมันยาวมาก ใครอ่านบาลีได้มั่ง
อ่านไม่ได้
บุคคลหว่านพืช ชั้นใดเหรอเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว ทำท่านละได้ทำกรรม อย่างไหนไว้
เบนว่าอ่านได้พอเป็น
ต้องบอกว่าท่านล่ะ ได้ทำกรรมอย่างไหนไว้ ไปค่ะเราไปชมถ้ำด้านในกัน โอ้กว่าจะขึ้นมาได้เหนื่อยมาก พักตั้ง3 ที เพราะเราอายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ อีกปีเดียวก็70แล้ว โอ้พระที่วัดนี้นะขึ้นมาตกแต่งดอกไม้ข้างในไว้สวยเชียว เดี๋ยวเข้าไปกราบพระกัน เดินได้รอบถ้ำเลยนะคะ มีพระพุทธ พ่อพิฆเนศ ได้ยินเสียงน้ำนี่ไงน้ำตกเซาะมาจากตรงนี้เอง สระบุรีนี่ตรงไหนก็เป็นธารน้ำตก
ตรงห้องน้ำมันมีบันไดลงเธอ
อ๋อมาจากตรงนี้ด้วย เห็นไหมซอกต้นไม้ใหญ่ตรงเนี้ย เดินลงจากบนถ้ำมาก็มาสำรวจตรงสะพาน มีบันไดขึ้นไปถ้ำพอลงมาเนี่ยยังไม่เหนื่อยเท่าตอนขึ้น โอ้ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำตกเลย โอ้ ที่คนที่วัดบอกว่ามีน้ำตก น้ำใสมาก โอ้ยไปเล่นน้ำกันมาแก้ร้อน เอาเสื้อผ้ามาเล่นน้ำกันดีไหมเนี่ย เป็นแอ่งน้ำตกเลย โอ้เนี่ยตรงนี้เย็นอู้เล่นน้ำได้ไหม โอ้ยปลาเยอะเลยนั่นนั่นว่าย โอ้ยปลาเยอะขนาดนี้เลยดูสิ เนี่ยเห็นปลาว่ายไหม ปลาเยอะมาก วัดถ้ำโพธิสัตว์ อุดมสมบูรณ์ โอ้น้ำจะไหลตลอดเลยเนอะ มีทั้งปีไหมคะน้ำที่นี่ มีปลาเยอะจริงๆ ปลาอะไรไม่รู้เนอะ ที่วัดแก่งคอยนะคะ หลวงพ่อปฐมพยาบาล หลวงพ่อทองสุขพระปางไสยญาติ หลวงพ่อเสริม หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อทองสุข หลวงพ่อปฐมพยาบาล
มุ่งหน้าทางเหนือ แล้วกลับรถ
ยังอยู่ที่วัดแก่งคอยนะคะ โอ้เป็นธารน้ำ มีเด็กๆทำอะไร ตกปลากันเหรอ ดูเด็กๆไม่ไปโรงเรียนกันเหรอดูสิ ตอนนี้เป็นปู่ภุชงค์ ปู่ฤาษีภุชงค์นาคราช
ข้างในก็สวย
เดี๋ยวไปมั่ง เป็นถ้ำมหาสมบัติของวัดแก่งคอย สวยงามมาก ในถ้ำเป็นหินย้อยเลย ในถ้ำสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะคะ ปู่อินทรานาคราช โยนเหรียญ เสี่ยงทาย มาถึงวัดพระพุทธฉายแล้วนะคะ วันนี้เราทัวร์สระบุรี ตั้งแต่ใส่บาตรเช้า วัดถ้ำโพธิสัตว์ มาวัดพระพุทธฉาย ถ้าเข้าด้านหลังอะ เดินขึ้นไป แต่เดินขึ้นไปไม่มากอะแต่ว่ารถไต่ขึ้นอะสูง ขึ้นลำบากตรงนั้นอะลิงเยอะ ลิงดึงขากางเกง แล้วก็ปีนหลัง แต่หมาวัดเขาจะคุ้นเคยกับคนก็ไม่กัดหรอก ข้าวต้มลูกโยนเมื่อไหร่เนี่ย เลยไปแล้วมั้ง มาขึ้นบันไดมาแล้ว หมากับคนดูดิ อ๋อ หมาพาไป รอบเย็นไม่มีไกด์ มีหมาเป็นไกด์ บันไดใหญ่มาก นี่ เพิ่งจะได้ท่อนเดียวนะ ไม่เข็ด ไม่เข็ด เดินไม่เข็ด แต่เป็นภูเขาเป็นหินแท้ๆเลยสูงมาก ธรรมชาติจริงๆมีแต่หินต้นไม้ยังขึ้นได้อะ ต้นโพก็เป็นของคู่กับวัด จะเดินไหวไหมเนี่ยปะ19 ขั้น ขึ้นบันไดรถไฟฟ้าประมาณนี้เลย ทัวร์ไหว้พระกัน โอ้คนก็ปิดทองที่ผนัง พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสเมืองสระบุรี วันจันทร์ที่ 17 ธันวา เวลาเช้า 1 โมงเศษก็คือ 7 โมงเศษเศษ 7 โมงเช้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จส่งม้าพระที่นั่ง ออกพลับพลาไปตามทางหลวง ข้ามทางรถไฟออกทุ่งนา และเข้าดงถึงพระพุทธฉาย เวลาเช้า 3 โมงเศษก็คือ 9 โมงกว่า ระยะทาง 233 เส้น คือเท่าไหร่เนาะ พระปรางไสยาสน์มีเกือบทุกวัด เขาจะเรียกกันง่ายๆว่าพระนอน